อืม
มาเดี๋ยวออกไปหน้าไปรัดเบิ่งยางเพื่อมันได้ยางว่าซั่น
สวัสดีทักทายพี่น้องครับพี่น้องขี่รถผ่านมาครับถ้ำผาขาวครับพี่น้อง
สาวบัดนี้ รถกับผ้าเฮ็ดงานมันเป็นคู่
มาแวะบ้านน้องจิกพอดีครับมาแวะกินน้ำไปมาซื้อน้ำแหละแม่ใจดีใจดีครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
กินกินมันเป็นหยัง
เราเอาน้ำเย็นให้กินพร้อมครับพี่น้องน้ำมันบ่เย็นเนาะ
อ่ามันบ่เย็น
เป็นร้านขายน้ำเล็กๆน้อยๆครับอยู่
เออบ้าน
บ้านน้องจิกเนาะแม่เนาะ
น้อยๆบ้านน้องกิ๊บบ้านน้องกิ๊บนะ
คุณแม่ยังครับ
ฮะ
แม่ซื้อหยังนี่
แม่ผู้
แม่ผู้เนาะ
แม่ผู้บ้านดอนจิกนะครับ
แม่ผู้บ้านน้องกิ๊บแม่ผู้พอพ้น
ครับ โอ้ใหม่แต่ใหม่มันงามเนาะ
ไม่ลื้อลงมาแต่กี้หันบ้านหันมันเป็น บ้านไม้เบิดยกสูง เพียงกันเบิดทั้งบ้านนี่เด้
ครับผม
มันต่ำก่อนเขาเจ้าน้ำมันท่วมอะนะ
อืม ครับน้ำท่วมบ่แม่
ท่วมเด้ยามฝนบาดเท่านี้ก็เลย
เอ้า ท่วมบ่
ท่วมหั้นแหล้วมันเพราะว่าของเขาเจ้ายกสูงกว่าเฮาเบิดเด้
โอ้ของเรามันต่ำเนาะ
แม่นของเฮามันต่ำบัดนี้ลูกสาว ลูกสาวกับลูกชายที่รับราชการนะสองคนมีสองคน
ครับผม โอ้
รับราชการผู้ใหญ่หันลูกชายตนน่ะก็รับราชการลูกสาวหลาก็เพิ่งรับราชการครูได้ปีละละปีกายนี่กรกฎาก็เพิ่งจะถึงปีนี่ละ
ดีดีดี ครับ อืม ความสุขเนาะ
ครูสอนอยู่บ้านไรสุขสันต์
อ๋อ
สาวหลา
อะไรสุขสันต์
อืมเที่ยว
ควายจักโตกับแม่
กล้วยสิบสี่โตคนเด้
ป๊าด
โอ้
อยู่นี่สองโตบ่ครับ
เอออยู่บ้านนี่สองโตนี่
อืม
แม่ว่าสิขายอยู่ บ่มีเงิน
เอาขายเท่าใดล่ะแม่
มันก็ว่าแพงนี่ล่ะคูนี่วางว่าหอดหกหมื่นดอกแหวะมันเป็นกล้วย
คู่หนึ่งเท่าใดนี่เปิดเท่าใด
แม่ว่าจะเปิดไว้หกหมื่นนี่ล่ะ
อ๋อต่อรองเอาเนาะ
อืม ต่อรองเอา
ไปเบิ่งนะไปชมนะครับ
ไปเบิ่งไหมที่หน้าก็มีผู้ใหญ่แม่ว่าแม่เขาเขามาถามอยู่
อืม ครับ
ร้านนั่นลูกลูกสาว
มาพี่น้องมาเบิ่งควายงามครับพี่น้อง
สาวคนที่สามแม่มีลูกสี่คนคนโต
แม่เราเปิดเด้อพี่น้องเด้อ ราคา
ใหญ่หันรับราชการ
หกสิบครับพี่น้องมาต่อรองเอาครับพี่น้อง
คนจำเป็น
ควายงามเนาะ
ลงมา
คู่หนึ่งครับพี่น้องหกสิบนี่ โอ้ควายผูเนาะ โอ้งามครับพี่น้อง ควายผูครับพี่น้อง โอ้หูเนาะสองโตครับพี่น้อง หกสิบครับพี่น้องมาเอาเด้อพี่น้องเด้อคู่หนึงนี่ต่อรองราคาได้ครับ
ที่มาดินลูกสามร้อยกว่าโลแล้วพ่อก็เอาน้ำเขาแช่ไว้ เพราะว่าให้มันแน่นสิเอารถไถมา
แม่มีเบอร์บ่ครับ เบอร์หยังครับแม่
หื
เบอร์เบอร์แม่ไหม
บ่แม่ติ
จำบ่ได้
มาเด้ได้แม่เขียนไว้อยู่เวลาหมู่มาถาม
อ๋อ
ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดสองสองสี่เก้าห้า
ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดสองสองสี่เก้าห้าครับพี่น้องแม่ผู้เนาะบ้านน้องจิกครับพี่น้อง
แม่ปู อย่า แม่ปูบ้านเนาะ
ผู้ใดสนใจอยากได้ควายงามครับพี่น้อง
นี่ แม่นกล้วยงามมิลีอยู่หน้าแห่งนี้โตงาม
เออ เออแม่เราเปิดอยู่หกสิบครับคู่นี้
เขามาอืม
เปิดอยู่หกสิบครับ
อืมเปิดห้องสิบคุณ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
<laughs>
แต่ว่าผู้ใหญ่หนึ่งหันแม่ห้องเก็บสิบคือกันเถิกใหญ่พอ้พันเลยลูกเบิ่มพันล้าน
โอ ปาดอยู่ไสแม่
ตัวบักใหญ่อยู่หน้าคุณ
อยู่หม้องใดนะไปหม้องใดนะ
หน้าเขาไปเส้นนี่แหละเส้นผู้ทองนี่เส้นลัดไปตีนผู้นี่
อ๋อ อยู่ซ้ายมือหรือขวามือครับแม่
ไปเห็นติ
เออ
รู้จักวัดอันน้ำทิพย์บ่
เออ
เออน่ะเลยวัดน้ำทิพย์ไปกับเป็นทงหน้ากับแม่นหน้าแม่เลยสวนยาง
มันสองตัวนั่น มันสองตัวนั่นเหรอ
แม่นบ่ตัวเห็นอยู่บ่
มันมีสามตัวมันมีแม่นางหนึ่งแล้วก็สอง
เห็นอยู่นะ
โอ
ผู้
ขี่รถมาผ่านเห็นอยู่
้
เออนั่นแหละมันมีหน้าทงเดียวที่เป็นหน้า
ผู้ใดเราเลี้ยงอยู่หั่นพ่อบ่
อันลูกไส้อันผูกไว้น้ำลูกไส้กรีดยาง
อ๋อ
ลูกสาวก็ลูกเคยออกไปกรีดยางกันแต่ว่าเขากรีดสวนน้อยลูกไส้ก็ลูกไผ่กรีดสวนใหญ่แล้วก็มันจะมีเถียงหลังใหญ่ๆแล้วมีรถดำจอดอยู่ตารางเถียงอ่ะ
ครับครับ อ๋อ
นั่นแหละ
โอเค
มันจะมีสองผูอยู่หันแล้วก็แม่นางหนึ่ง
ครับผมครับ
บัดนี้เอาไปเลี้ยงพุ่นเก้าโตก็มีแม่นางอยู่สามสี่ล่ะ
หาหม้องเลี้ยงบ่ค่อยมีเนาะก็ย้ายๆไปเนาะ
แต่ว่าก็ราคามัน ก็
กระจายไป
มันก็แยกกระจายไว้
อืม
เพราะว่าซุ่มเอาไปเลี้ยงน้องไส้ดอนนั่นเรืออบตพี่
ครับ
อบตน่าสะแบงเก้าโตจูนี่ค่ะ <laughs> จะไปพ่อกับเขามาแล้วนี่
ครับ ไป ไปแม่ขอบคุณหลายๆครับแม่ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ